เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี สองพันยี่สิบสาม Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกหก เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ สงครามในยูเครนนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมมองว่าโอกาสนะครับที่ขยายตัวบรรปลายเนี่ยมีโอกาสสูงมากแล้วนะเมื่อฟังข่าวสารนะครับจะเห็นว่าเติมอาวุธเข้ามานะจากทางฟากฝั่งตะวันตกนะมีการส่งรถถังนะส่งอาวุธจรวดนะระบบ ป้องกันภัยทางอากาศนะครับเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทางรัสเซียก็เสริมอาวุธเข้ามาเรื่อยๆเช่นกันนะครับมีการวางแผนนะที่จะเกณฑ์นะกองหนุนเพิ่มอีกประมาณ ห้าแสน นายนะครับในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ของ หกหก เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเติมอาวุธเข้ามาเพราะฉะนั้นสงครามมีโอกาสขยายตัวใหญ่ในยูเครนแล้วก็รุนแรงขึ้นและมีโอกาสขยายตัวออกนอกยูเครนไปในยุโรปนะครับตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้วในจุดฮอตสปอตร้อนแรงต่างๆนะครับอาจจะเป็นแถวๆเขตโปแลนด์นะครับลิทัวเนียเอสโตเนียรัสเวียนะก็เป็นไปได้นะครับมันเกมนะของ เอ่อ ยูเครนเนี่ยนะซึ่งทางตะวันตกนะครับนะ ดำเนินมานะก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเกมที่เสี่ยงและอันตรายอย่างมากนะครับซึ่งวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเสี่ยงและอันตรายมากน้อยแค่ไหนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นชนวนนะครับของมหาสงครามโลกครั้งที่สามก็เป็นไปได้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เพราะว่าความมุ่งหมายนะที่แผ่ขยายนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า ประเทศสมาชิกของเนโต้มาเรื่อยๆเลยนะนับตั้งแต่อดีตสหภาพโซเวียตล่มสลายนะก็ขยายมาเรื่อยๆทางตะวันออกจนกระทั่งมาเจอยูเครนเนี่ยนะครับเป็นจุดตายนะจุดที่สำคัญมากแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมให้ยูเครนเนี่ยตกไปนะไปเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าหมายถึงการลุกคาดนะครับอย่างรัสเซียเนี่ยนะเมื่อถ้าต้องเสียยูเครนไปหมายถึงว่ารัสเซียกำลังจะถูกลุกคาดรัสเซียจึงจำเป็นต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับ ซึ่งผมดูจากนะตำแหน่งของดวงดาวสามดวงนะครับในขณะนี้เทียบกับในอดีตนะดาวสามดวงนั้นก็คือดาวเลขศูนย์ดาวมฤตยูนะดาวเลขห้าคือดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเลขแปดคือดาวราหูนะตำแหน่งดาวนี้ผมมองเป็นไซเคิลวงรอบวัฏจักรแบบตะวันตกซึ่งมันบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นนะครับเอ่อเป็นวัฏจักรของมันนะเพราะฉะนั้นในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะเลขศูนย์ห้าแปดมันเกิดแบบนี้ในขณะนี้นะครับช่วงประมาณแปดมีนาคมถึงสิบเก้าเมษายนศูนย์ห้าแปดเป็นเช่นนี้สิ่งที่แตกต่างกันคือเลขแปดนะครับแม้แต่ตำแหน่งดวงดาวมันยังฟ้องว่านะถ้าในช่วงระหว่างนะครับแปดมีนาคมถึงสิบเก้าเมษายนเนี่ยเกิดจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันก็แตกต่างจากการเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สองที่ตำแหน่งเลขแปดนั่นหมายถึงว่านะความวุ่นวายนะของการก่อตัวสงครามเนี่ยมันจะเกิดจากฝ่ายที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะท่านไปวิเคราะห์ต่อนะครับ นะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นก่อนหน้านี้ก็คือว่าข้อตกลงมิวนิกนะที่ถูกฉีกทิ้งไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับกับข้อตกลงมินนะครับที่ถูกฉีกทิ้งไปนะในช่วงก่อนหน้านี้นะก่อนที่รัสเซียมีการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเข้าไปในยูเครนเนี่ย นะเราจะเห็นว่ามันเกิดการหักหลังกันขึ้นนะในข้อตกลงมิวนิกและข้อตกลงมินนะครับแต่มันถูกหักหลังแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะตำแหน่งดวงดาวเนี่ย มันก็ฟ้องออกมานะที่แตกต่างกันในตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองและในรอบนี้นะครับนะในช่วงตั้งแต่แปดมีนาคมถึงสิบเก้าเมษายนหกหกเนี่ยตำแหน่งดาวเลขแปดนะก็แตกต่างออกไปนะจากในช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่สองที่ เยอรมันนะครับนะยกทัพบุกเข้าไปในโปแลนด์นะเพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าข้อตกลงมิวนิกนะที่ถูกฉีกทิ้งไปกับข้อตกลงมินที่ถูกฉีกทิ้งไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับมันเกิดการหักหลังกันไม่เหมือนกัน นะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะเยอรมันเนี่ยหักหลังนะครับหักหลังอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยนะรัสเซียเนี่ยถูกหักหลังนะจากทางด้านเยอรมันแล้วก็จากทางด้านฝรั่งเศสนะครับเห็นไหมมันถูกหักหลังกันคนละฝ่ายตำแหน่งดวงดาวเลขแปดนะครับใน ในที่ผมเอามาแสดงให้ดูเนี่ยนะมันจึงแตกต่างกันนะครับดวงดาวมันฟ้องออกมาด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือนางเมเคิลออกมาสารภาพเองนะว่าทางเยอรมันกับฝรั่งเศสเนี่ยนะคิดจะหักหลังรัสเซียตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งดวงดาวมันไม่หลอกคน นะศูนย์ห้าแปดนะครับนะมันไม่หลอกคนนะมันเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าตอนเริ่มสงครามโลกครั้งที่สองมันเกิดอะไรขึ้นแล้วรอบนี้เนี่ยนะถ้ามันเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับดวงดาวมันไม่หลอกคนแต่คนเนี่ยมันหลอกคนกันเองได้นะเพราะฉะนั้นท่านต้องมองให้ลึกนะครับไม่ได้มองแค่เปลือกนะใครเป็นผู้จุดชนวนสงครามโลกครั้งใหม่ ศึกสงครามครั้งใหม่เนี่ยดูดีๆนะครับผมไม่เฉลยดูที่ดวงดาวดวงดาวมันฟ้องนะครับ ดูกันเองนะครับฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ